สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายที่ปู่ทุกคนผมยินดีต้อนรับไปสู่ช่องช่างน้อยพาเพลิน สวัสดีซีทุกท่านด้วยครับเด้อวันนี้สร้างลุยงานแต่เช้าพี่น้อง พ่อว่านบ่ได้มาฝนตกเปียกหลาย มากเห็นยังบ่ได้นะพ่อว่านเนาะ
บ่ได้หรอกเมื่อวาน
พ่อการมาตรวจงานพี่น้องพ่อการมาดูความเรียบร้อยนะครับผม อย่างนอกเนาะมาอะไรเพิ่น
วางแย่แล้ว
โอ้ยว่านนี่บ่พอละไหลอาบเบิดแถวนี้ ไอ้คิดย้อนอันสร้างกระเพงมาดอกดอก มากก็ออกมาได้อยู่แล้วพอเนาะ มันเปียก
เฮ็ดบ่ได้หรอกครับมาได้ก็เฮ็ดบ่ได้
มาเสียเวลาซื้อติบ่ได้ไปไล่ไฟวัน
นะ
ไปไล่ไฟอยู่อ่ะ
บ่ได้ไปเก็บเห็ดเมื่อวาน
โอ้ยหมันปะ
บ่ได้เห็ดไข่มาสองดอกโอ้ย
โอ้ย
ค่าดอก
เห็ดไข่สองดอกท่าน จะได้เห็ดปวกเนี่ย เลยครับพ่อการอ๋อคุณพ่อมาตาเสาเลย
มันว่ายังมัน
วันนี้วันอังคารครับผม
มันข้านเสียไล่ได้หมด
เสียไร
เบิดมือละ
เนอะอังคารเบิดมือบ่มื้อนี้ คุณพ่อมาตรวจความเรียบร้อยครับผม
เป็นวันพุธก็ได้ดอก
ว่านมาน้ำไหลอาบเบิดพอดีแล้วฮันสิได้แน่นดินเอาดินมาใส่เอี่ยวพอดีเลย
เอารถเทียมมาไหม
เอาลวดเสียมที่
จังน้ำมันไหลออกมาอยู่นี่
มันบ่ทันเลย
เนี่ยพ่อ
บ่เนียน
จังน้ำไหลตัวขุนมากเลยสิเอาปูนใส่อีกอยู่
น้ำประปาเขาหมดเลย
บ่แม่นประปาน้ำไหลออกมานี่นะ
โอ้น้ำมันบ่
แต่บัดนี้แม่นจะได้อัดใหม่อยู่อัดใส่เต็มเลย สอ อากาศมันตรวจงานแต่เช้าเลยพี่น้อง
ได้อยู่ดอก หลา
โอ้แม่เจดีอยู่นะ
ไปถือเลขว่านอยู่นี่
ถือบ่เลข ประกันมาเนี่ยประกันวัน โอ้
13บักหลายหนึ่งหมด
ออก12เนาะ
ออก12
เจ้าคือคนอยากเต็มร้อยแล้วจะถือหวย
<laughs>
ไปแม่เอาเงินมาแม่
เสร็จ
เมื่อเหลือที่ล่ะ
เดี๋ยว
<laughs>
เมื่อเหลือที่
มาตรวจงานแต่เช้าเลย
บ่เหลือไปมันมีดอก
เสาะเสาะเสาะใส่อีกหลายรถเยอะเลยพ่อดินนู่นนี่
ดินน้องมาใส่อีกครับมัน
แมน ใส่รอบนี้คือสิแน่นนี่หว่าเนาะ ต้องปรับ ได้ดีใส่ไว้เมตรเทปูนเลยนะพี่น้องเนาะสิบอล ใส่ไว้เมตร ว่าจะได้เทค่าโดยแม่มันนี่ โอ้ใส่แบบเทค่าแล้วแม่มันเนาะ คุณพ่อคนกันลงไปข้างล่างนะครับผม คุณพ่อก็ลงไปออกเหล็กข้างล่างนะครับ คุณพ่อ ออกเหล็กออกเหล็ก วันนี้โดมก็น่าจะขึ้นโครงเหล็กนะครับวันนี้น่าจะขึ้นโค้งนะพี่น้องเพราะว่าวันตั้งเสาแล้วหมดล่ะ วันตั้งเสาเสร็จหมดแล้วเมื่อวาน โอ้ล่มวีวีล่มขึ้นดีแถวนี้จะตกด้วยฝน ถ้าจะได้เรื่องงานแต่เสา ตกวันมือว่าน้ำไหลเต็มทาง บรรยากาศตอนเช้าๆครับผม พอการมาตรวจความเรียบร้อยแต่เช้าเลยครับวันนี้ ความเรียบร้อยแต่เช้าเลย9 เมตรได้พอสูงครับปัจจุบัน9 เมตรที่ต้องขึ้นเอง เขาก็ได้6 เมตรนี่ ก็คืออีก3 เมตรพุ่น ถ้าอยู่เสาแข็งดี แล้วถ่วมพุ่นละ วันนี้น่าจะขึ้นโครงได้นะครับวันนี้โครงเหล็ก สร้างลุยงานตะเสาเลยครับพี่น้องวันนี้ วันเฮ็ดไปแน่หลบฝนไปแน่วันฝนไหลพี่น้องวันนี้มาแต่เสาเลยครับผม มาแต่เช้าเลย ช่างทำโดมคุณพ่อจะเอาใหม่มาเฮ็ดแบบเทปูนครับวันนี้ วันนี้น่าจะได้เทปูนนะครับวันนี้หันฝนมากวนครับพี่น้อง กำลังปรับหน้าดินครับผม ปรับหน้าดิน ดิน น่าจะเอาลงอีกหลายรถอยู่ครับผมดินเพราะว่ามันเสาะหลาย มันเสาะเยอะมากครับใช่ ไม่ได้เทหมดเลยนะครับผมนี่ เทหมดเลย หมุดเรายังอยู่เหมือนเดิมนะครับหมุดอยู่ที่เดิมนะครับหมุดนี่ครับพี่น้องยังหมุดเอานะครับ ไม่ได้ถอนหนอนนะครับหมุดอยู่เหมือนเดิม กำแพงเราก็ เทอีกหลายดิอยู่นี่ เทละใส่ไว้เบ็ดเทปูนเลย ถ้ามาใส่ซออีก มัดออกเหล็กนะครับตัวนี้ แน่นหนาถาวรครับผม โอ้พี่น้องเราบางดินพี่น้องนะไหลลงมาหมดเลย ดินไหลลงมาหมดเลยนะครับ เริ่มงานแต่เช้าเลยวันนี้ เมื่อคืนบ่ตกพี่น้องเมื่อคืนไม่ตกเลยนะครับหยุดแล้ว เบิดขึ้นสิบ่หยุดพี่น้องฝนมานี่ หยุดสักอาทิตย์หนึ่งใครอยู่ เขาได้เฮ็ดงาน สร้างเฮ็ดงาน คุณพ่อก้านก็มาดูงานแต่เช้าครับผมตรวจความเรียบร้อยแต่เช้าแล้วพี่น้อง มาทุกวันนะครับพ่อก้านมาทุกวันเลย โอ้ เอาเหล็กไว้บ่ให้มันไหลลงมาปูน
แม่น
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะเอาแบบว่างแล้วก็แทรกล็อกแบบ
แน่นหนาถาวร เบิ่งอันเบิ่งได้รูปคือจะมันสูงนะครับพี่น้องแต่ว่าเบิ่งจังซี่ธรรมดานะพอเนาะ เบิ่งได้รูปคือจะมันสูงครับผมแต่ว่าเบิ่งซ้ำนี่คือจังแบบบ่สูงปานใด
ว่าเขามาอยู่ในหน้ามันก็สูงอยู่
แม่นนี่เขาเบิ่งสิคือจะมันสูงนะครับผมถ้าเราไปยืนอยู่ที่ถนน
เพราะว่าเขาอยู่
มันจะไม่สูงนะครับพอดีพอดีมัน2 เมตรกว่านึง สูงกว่าสร้างน้อยประมาณบ่กี่เซนครับผมพอสร้างน้อยสูง170เนี่ยเขาเบิ่งสิคือจะมันสูงเบิ่งในรูปคือจังแบบว่าสูงมากอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ว่าถ้าเรายืนอยู่บนถนนทางเข้ามันไม่สูงนะครับผมธรรมดาอยู่นะครับ ธรรมดาอยู่ เทค่าแล้วก็เทปูนบางเสาได้ป่ะเนาะ
เฮ้ยล่ะที่เอาแผ่นมาลง
แผ่น
แผ่น
โอ้ยบ้าอีบ่
แล้วก็ลงที่ตรง
นี่บ่แต่ว่าบ่ต้องลงเต็มเห็นบ่
ซ้ำกัน
บ่จะเพิ่งเอาขึ้นสูงเอาลงจาก4แผ่นของพ่อจาก3แผ่นของพ่อ บ่ต้องใส่เบิดนะแม่ บ่ต้องใส่เต็มนะ ใส่จาก3แผ่นซะก่อน แล้วเสาผุดเลยวันเนี่ยว่า เสาผุด กลลงแล้วเนาะ
ไปได้ มีเท่ได้บ่
เมียน ต้องกลลง จกกลได้ดี ครับ คือคานมาถึงนี่ทั้งคนสิได้ยุดก่อนเรื่องหูที่ว่า แล้วก็รอเทปูนนะครับอันนี้สิเทปูนลงในเสาด้วยพี่น้องนี่ เดี๋ยวทันที อันนี้เทแล้วโอ้เนี่ยต้นเนี่ย โยกเยกโยกเยกอยู่เห็นไหม <laughs> หาว่าเทพอะไรเลย โยกเยกโยกเยกเลยนะครับ ต้นนี้นั่นอิงติ้งต้นนี้ แต่ สูงมากนะครับ
ตาเว้ยเดี๋ยวต้องเศร้าเหลี่ยมตาเหลี่ยมตา
คืออะไรคืออะไรเจ้า
ตาเหลี่ยมตา
ไลฟ์สดไลฟ์สด ของผมยังแต่คนติดตามนะผมพ่อ ยังแต่คนติดตามเพจไหม ชั่วโมงอันนั้นครบปะล่ะครับวิดีโอก็ครบแล้ว ยังคนติดตามกับพัน คนติดตาม10,000 คน ฝากแล้วพอการนี่แหละพอกันซอยดันซอยนี่ <laughs> ฝากเลยเด้อ
เป็นเรื่องน้อยๆเนาะ
ช่างน้อยพาเพลินมัน ดูดขึ้นมา
ได้เดี๋ยวเทพพูดได้หรอ
บัวข้างใส่ข้างใส่
นอนลงปีเลย
เนียน
เดี๋ยวนี้มันแตก
แปะแล้ว ครับผมคลิปนี้กะประมาณเท่านี้ครับพี่น้องมาอัปเดตให้เบิ่งครับผม มาอัปเดต กำแพงนะครับตอนนี้ช่างลุยงานแต่เช้าเลยนะครับผม พอการกลับบ้านแล้วครับพี่น้องมาตรวจงานแต่เช้า วันนี้น่าจะได้ขึ้นโครงเหล็กนะครับวันนี้ โดมของเรา โดม โอเคครับผมวันนี้ผมจะขอฝากไปท่านเท่ากันด้วยพี่น้องเด้อ จะอัปเดตให้เบิ่งใหม่ครับผมคลิปนี้เอาไว้สำนี้ขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบนะครับโฆษณา ขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินครับผม สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโชคดีไม่ใช่ครับผมลำเรื่อยๆเลยพี่น้องเด้อ